ครับ ทางวัดสาพระโชคขออนุญาตที่วัดใช้เสียงหน่อยครับ
พี่น้องครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านดรวิชิตไกรสรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเดินทางเข้าสู่บริเวณที่จัดงานฉลองผู้เหมือนหลวงพ่อบุญขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านนายกวิชิตไกรสรกุลครับ ซึ่งในขณะนี้ ท่านโดยมีท่านสุชาติปัญญาสมุจิตประธานจัดงานได้ให้การต้อนรับตลอดจนท่าน ฉลาดชิดชมนะครับท่านนายอำเภอไพรบึง แล้วก็มีนางรำสีทองไทยนะครับโดยการต้อนรับตลอดทาง ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านนายกวิชิตไกรสรกุลอีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานในพิธี ท่านเดินทางมาถึงในมณฑลพิธี และท่านก็ นะครับไป กราบสักการะ รอง เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ตลอดจนพระเถรานุเถระนะครับเดี๋ยว สักครู่ท่านนั่ง เพื่อที่เราจะได้ นะครับประกอบพิธี และก็จะได้